ฟังด่วน คลังแจ้งข่าวดี ให้ยืมเงินสูงสุด รายละ ห้าหมื่น บาท อาชีพอิสระ พ่อค้า แม่ค้า หาบเร่แผงลอย ทำงานประจำก็ยืมได้หมด ยืมที่ไหนสามารถเช็คด่วน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีจากรัฐบาล มีการแจ้งให้ทราบกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเลยทีเดียวในยุคที่เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีแบบนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา รัฐบาลได้อนุมัติโครงการช่วยเหลือประชาชน โดยออกมาตรการให้ประชาชนทั่วไป สามารถยืมเงินได้สูงสุดรายละ ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว เพื่อเอาไปต่อทุนค้าขายหรือเอาเงินไปหมุนเวียน สามารถยืมได้ทั่วประเทศ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันเลยนะคะว่า ใครสามารถที่จะมีสิทธิ์ยืมได้บ้างและได้ที่ไหนอายุเท่าไหร่ไปดูในรายละเอียดทั้งหมดกันได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะ ข่าวดีคลังออกมาตรการสินเชื่อใหม่ ให้ประชาชนทั่วไปยืมได้สูงสุด รายละ ห้าหมื่น บาท รวมถึงมาตรการสินเชื่อด้านที่อยู่อาศัยอีกด้วย เป็นข่าวสารของเว็บไซต์กรมประชาสัมพันธ์วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกเจ็ด นี้เองนะคะครม.ไฟเขียวสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ สินเชื่อซื้อซ่อมและสร้างเพื่อที่อยู่อาศัย วงเงินรวม เจ็ดหมื่น ล้านบาท คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการแยกบัญชีโครงการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพของธนาคารออมสิน โครงการสินเชื่อเป็นบัญชีธุรกรรมนโยบาย พร้อมทั้งมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปตามที่กระทรวงการคลังเสนอดังนี้ข้อหนึ่ง จากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว รวมถึงต้นทุนการผลิตและราคาระดับสินค้าทั่วไปปรับสูงขึ้น ทำให้ค่าครองชีพและต้นทุนในการประกอบอาชีพของประชาชนปรับสูงขึ้นตามไปด้วย ส่งผลให้ประชาชนประสบกับปัญหาด้านสภาพคล่อง และมีรายได้ไม่เพียงพอที่จะชำระหนี้ได้ตามกำหนด ทั้งผู้ที่เป็นหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบ จนเกิดเป็นปัญหาเรื้อรัง ดังนั้นเพื่อให้ปัญหาดังกล่าวบรรเทาลงและได้รับการแก้ไข ธนาคารออมสินจึงขอเสนอโครงการสินเชื่อ ซึ่งเป็นโครงการที่ธนาคารออมสินดำเนินการเอง โดยไม่ได้ของงบประมาณจัดสรรเพิ่มเติม โดยมีรายละเอียดสรุปได้ดังนี้ ข้อหนึ่ง วัตถุประสงค์เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนเสริมสร้างสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ และนำไปชำระหนี้นอกระบบหรือหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่กู้ยืมมา ใช้ในการประกอบอาชีพและดำรงชีพ ข้อสอง วงเงินโครงการไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ข้อสาม วงเงินสินเชื่อต่อรายสูงสุดรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ข้อสี่ กลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบการอิสระ ผู้มีรายได้ประจำ ลูกจ้าง พ่อค้าแม่ค้า หรือผู้รับจ้างให้บริการต่างๆที่มีรายได้ ข้อสอง ผู้มีสัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนและสามารถติดต่อได้รวมถึงมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แต่ไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ณวันยื่นขอกู้ ข้อ ห้า ระยะเวลากู้ยืม หนึ่ง ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือน สอง ระยะเวลาการชำระคืนสูงสุดไม่เกิน ห้า ปี หกสิบ งวด ข้อ หก อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยนะคะจะคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือน ข้อ เจ็ด หลักประกันไม่มีหลักประกันนะคะ ไม่ต้องใช้ ข้อ แปด ช่องทางการให้บริการ ให้บริการผ่านช่องทางที่ธนาคารกำหนดก็คือธนาคารออมสิน ข้อ เก้า เงื่อนไขการพิจารณาสินเชื่อ พิจารณาเงื่อนไขที่ผ่อนปรนกว่าสินเชื่อของธนาคาร โดยมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ข้อ สิบ ระยะเวลาการยื่นขอสินเชื่อ ยื่นขอสินเชื่อและจัดทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการหรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ประมาณ สามแสน รายเท่านั้น ส่วนอีกมาตรการด้านสินเชื่อบ้าน ครม.เห็นชอบมาตรการสินเชื่อซื้อซ่อมสร้างของธอส.คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการสินเชื่อซื้อซ่อมสร้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ตามข้อหนึ่งและอนุมัติงบประมาณวงเงินรวม หกพันสามร้อย ล้านบาท จากงบประมาณจ่ายประจำปีเพื่อดำเนินมาตรการพร้อมทั้งมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป เพื่อเป็นการสนับสนุนภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ รองรับความต้องการที่อยู่อาศัยของประชาชน ส่งเสริมและสร้างโอกาสให้กับผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลาง สามารถเข้าถึงสินเชื่อที่อยู่อาศัย ภายใต้เงื่อนไขที่ผ่อนปรนเหมาะกับศักยภาพการผ่อนชำระหนี้ รวมทั้งเป็นการสร้างเสริมวินัยทางการเงินของประชาชน เพื่อไม่ให้เกิดภาระทางการเงินในอนาคตตามที่กระทรวงการคลังเสนอ โดยธอส.สนับสนุนให้ลูกค้าเดิมมีวินัยในการผ่อนชำระหนี้สามารถยื่นขอสินเชื่อเพิ่ม เพื่อต่อเติมหรือซ่อมแซมอาคารเพื่อซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประโยชน์สูงสุดในการอยู่อาศัย ธอส.จึงได้เสนอมาตรการซึ่งประกอบด้วย ข้อ หนึ่ง มาตรการสินเชื่อ ซื้อสร้างวงเงินโครงสร้าง ห้าหมื่น ล้านบาท และข้อ สอง มาตรการสินเชื่อซ่อมแต่งวงเงินโครงการ ห้าพัน ล้านบาท โดยมีสาระสำคัญของหลักเกณฑ์และเงื่อนไขมาตรการสรุปได้ดังนี้ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง มาตรการสินเชื่อซื้อสร้าง หลักเกณฑ์และเงื่อนไขวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองในราคาไม่เกิน สาม ล้านบาท เพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุด ปลูกสร้างอาคารหรือซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคาร เพื่อซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องเพื่อประโยชน์สูงสุดในการอยู่อาศัย และกลุ่มเป้าหมายประชาชนที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองในราคาไม่เกิน สาม ล้านบาทนะคะประเภทของสินเชื่อก็คือสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย วงเงินตามมาตรการ ห้าหมื่น ล้านบาท วงเงินสินเชื่อต่อรายต่อหลักประกันไม่เกินรายละ สาม ล้านบาท ค่าตามสัญญาจัดซื้อจัดขายและค่าก่อสร้างไม่เกิน สาม ล้านบาท ทั้งนี้เงื่อนไขให้สินเชื่อเป็นไปตามระเบียบปฏิบัติงานสินเชื่อรายย่อยของธอส.
ส่วนระยะเวลาการกู้ยืมสูงสุดไม่เกิน สี่สิบ ปี อัตราดอกเบี้ยปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ ห้า อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สาม ต่อปี ส่วนค่าประเมินหลักประกันธอสรับภาระค่าประเมินหลักประกันไม่เกิน สองพันสามร้อย บาท ระยะเวลาการยื่นขอสินเชื่อตั้งแต่วันถัดไปหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือก่อนกำหนด ข้อ หนึ่งจุดสอง มาตรการสินเชื่อซ่อมแต่ง หลักเกณฑ์และเงื่อนไขก็คือวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนลูกค้าเดิมของธอสที่มีวินัยในการผ่อนชำระหนี้ สามารถกู้เงินเพิ่ม หรือต่อเติมซ่อมแซมอาคาร เพื่อซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อประโยชน์สูงสุดในการอยู่อาศัย สำหรับกลุ่มเป้าหมายก็คือลูกค้าเดิมของธอสที่มีการผ่อนชำระหนี้มาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปี นับตั้งแต่วันที่ทำสัญญาครั้งแรก และมีประวัติการผ่อนชำระดีทุกเดือนไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี และวงเงินกู้เดิมภายใต้หลักประกันเดิมสูงสุดไม่เกิน ห้า ล้านบาท ประเภทสินเชื่อก็คือสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย วงเงินสินเชื่อต่อรายต่อหลักประกันไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาท ทั้งนี้เงื่อนไขการให้สินเชื่อเป็นไปตามระเบียบปฏิบัติงานสินเชื่อรายย่อยของธอสส่วนระยะเวลาการกู้ยืมเงินไม่เกิน สาม ปี อัตราดอกเบี้ยปีที่ หนึ่งถึงสาม อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ หนึ่ง ต่อปี ค่าประเมินหลักประกันธอสรับภาระค่าประเมินหลักประกันไม่เกิน หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมธนาคารอาคารสงเคราะห์ เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 ธนาคารออมสิน โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ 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 หรือ หนึ่ง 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 ห้านายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวว่า ในมาตรการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพของธนาคารออมสิน เป็นสินเชื่อที่รัฐบาลตั้งใจต่อสู้กับสินเชื่อนอกระบบ ในการที่จะดึงสินเชื่อนอกระบบเข้าสู่ในระบบ แม้อัตราดอกเบี้ยจะสูงกว่าสินเชื่อในระบบ แต่ดอกเบี้ยต่ำกว่าสินเชื่อนอกระบบมาก ซึ่งธนาคารออมสินตัดกำไรในส่วนนี้โดยไม่ของงบประมาณภาครัฐแม้แต่บาทเดียวคาดว่าจะช่วยเหลือประชาชนได้กว่า สามแสน ราย ส่วนมาตรการสินเชื่อซื้อสร้างและมาตรการสินเชื่อซ่อมแต่งจะเป็นมาตรการคู่ขนานกัน ถือว่าเป็นมาตรการที่กระทรวงการคลังสนับสนุนด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างต่อเนื่อง ก็สรุปว่ารัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนโดยให้ยืมเงินรายละ ห้าหมื่น บาท อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย ทำงานประจำยืมได้หมดอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี โครงการเริ่มวันนี้สิ้นสุด สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าเงินจะหมด ติดต่อโดยตรงได้ที่ธนาคารออมสินทั่วประเทศนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะ